สวัสดีครับ สวัสดีพบกันกับช่องคนรักเกษตรนะครับคลิปนี้คนรักเกษตรพาเพื่อนๆมาพบกับ ต้นกวักมรกตดำนะครับ กวักมรกตดำก็เป็นไม้แห่งความโชคดี เป็นไม้แห่ง การเรียกโชคลาภวาสนาเรียกทรัพย์สินเงินทองเข้าบ้านนะครับ ชื่อว่าต้นกวักมรกตนะครับ ยิ่งถ้าได้เป็นกวักมรกตดำอย่างที่เพื่อนๆเห็นเนี่ยรับรองเลยความขลังความฮอตเนี่ยไม่แพ้กวักมรกตเขียวเลยนะครับ วันนี้จะมาแสดงวิธีการปลูกหรือว่าการขยายพันธุ์ต้นกวักมรกตดำนี่แหละครับเนี่ยครับเนื่องจากกระถางนี้ปลูกไว้นานแล้วเนี่ยครับเกิดหน่อเยอะมากนะครับ ต้นสวยใบสวยมากเลยนะครับ แล้วในกระถางนี้มีอยู่หลายต้นมากนะครับ เดี๋ยวผมจะแยกออกเป็น2กระถางนะครับ เนี่ยครับ เต็มเลยนะครับสำหรับกระถางนี้ผมว่า เกือบ10ต้นได้นะครับ เนี่ยครับใบเขามีความสวยมากนะครับสำหรับต้นกวักมรกตดำนะ แค่กวักมรกตเนี่ยก็เป็นไม้ ยอดนิยมอยู่แล้ว ยิ่งเป็นกวักมรกตดำเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับ ความต้องการ ที่ใครๆก็อยากได้มาครอบครองนะครับสำหรับต้นไม้ต้นนี้ วันนี้จะทำการเนี่ยครับแยกกระถางนะครับ จากกระถางเดียวเป็น2กระถาง ซึ่งวัสดุปลูกก็เป็นวัสดุปลูกที่มีความโปร่งน้ำ ร่วนซุยและก็มีธาตุสารอาหารนะครับ จะทำให้ต้นกวักมรกตดำของเราเนี่ยเจริญงอกงามได้ดีนะครับ เนี่ยครับดึงออกมาทั้งกระถางแบบนี้เลยนะครับ แล้วเราก็มาทำการแยกออกนะครับ ขั้นตอนนี้เราก็ควรใช้ความระมัดระวังนะครับ ไม่ให้รากของเขาขาดนะครับ การปลูกกวักมรกตดำนะครับ ถือว่าเป็นไม้ที่เลี้ยงง่ายมากนะครับ คือไม่ต้องรดน้ำทุกวัน กวักมรกตดำเนี่ยเป็นพืชที่ต้องการน้ำน้อยมากนะครับ เพราะว่าเขาเป็นไม้ ที่สามารถปลูกในร่มได้ ปลูกในที่แดดรำไรได้ ซึ่งไม้ที่ปลูกในที่แดดรำไรและปลูกในที่ร่มเนี่ยเขาไม่ได้ต้องการน้ำหรือว่าเขาต้องการดึงน้ำไปใช้ในจำนวนน้อยมากนะครับ ดังนั้นการให้น้ำสำคัญเลยนะครับ ควรให้น้ำ อาทิตย์ละ 1 ถึง 2 ครั้งแค่นั้นพอนะครับ ไม่ต้องรดเยอะ นะครับ ถ้ารดเยอะก็อาจจะทำให้ต้นของเขาเน่าหรือ ไม่งามไม่สวยนะครับ เพราะว่าดินแฉะจนเกินไป วันนี้แสดงวิธีการแยกต้นกวักมรกตต้นนี้แหละครับเนี่ยครับ ผมว่ามันลูกดกมากเลยนะครับต้นนี้ก็เลยคิดจะแยกออกเป็น2กระถางนะครับเพื่อขยายพันธุ์ทำจำนวนไว้นะครับ นะครับก็ต้นสวยๆหน่อสวยๆเลยนะครับใบเนี่ยเงามันเป็นสีดำเลย ถือว่าเป็นต้นไม้ที่ผมคิดว่าเป็นต้นไม้ที่ให้ความสวยงามมากนะครับ แล้วก็ชื่อเนี่ยมีความหมายดีมีความเป็นมงคล เนี่ยครับกวักมรกตดำนะครับก็ ถือว่าเป็นไม้ที่ มีประโยชน์เยอะนะครับปลูก อันดับแรกก็ช่วย เพิ่มสีสันภายในบ้านเพิ่มความสวยงามเพิ่มความเป็นธรรมชาติ
ประโยชน์ตัวที่2นะครับกวักมรกตดำเนี่ยเป็นต้นไม้ที่สามารถฟอกอากาศภายในบ้านได้นะครับ ดังนั้นเราจะพบเห็นว่ามีการปลูกต้นกวักมรกตไว้ในตัวอาคารบ้านเรือนหรือว่าในสำนักงานนะครับ เพราะว่าเขาเป็นไม้ที่สามารถปลูกในร่มได้และ สามารถที่จะปลูกเป็นไม้ฟอกอากาศได้ ซึ่งเหมาะมากนะครับที่จะปลูกเป็นไม้ฟอกอากาศสำหรับต้นไม้ต้นนี้ ก็ ประมาณนี้นะครับสำหรับ ต้นกวักมรกตดำ เนี่ยครับ ต้นนี้ถ้าขายก็จะขายอยู่ที่ประมาณกระถางละ100นะครับถือว่าราคาไม่แพงนะครับ เนี่ยครับเปลี่ยนเสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้นะครับใบเงาเงามันๆแบบนี้เลยนะครับ กระถางก็จะได้ประมาณ 4-5 หน่อเลยนะครับถือว่าเป็น ทรงพุ่มที่ได้สวยมากนะครับเนี่ยครับ หากใครสนใจต้นกวักมรกตดำนะครับเนี่ยครับผมก็ขายอยู่ที่ โลตัสบ่อวินนะครับโลตัสสาขาบ่อวินศรีราชาชลบุรีหากใครต้องการไม้สวยๆนะครับก็แวะเวียนมาดูที่ร้านของผมได้นะครับร้านผมเปิดทุกวันนะครับเปิดทุกวันแล้วก็จะเปิดในช่วงเวลาประมาณ 10 โมงขายไปจนถึง 2 ทุ่มเลยนะครับก็ตามห้างเปิดปิดเลยก็ร้านจะอยู่บริเวณร้านสเวนเซ่นร้านไอติมสเวนเซ่นนะครับ ใครที่อยู่ละแวกใกล้เคียงนะครับก็ลองไปหาซื้อหาดูก็ได้นะครับรับรองไม้มีแต่ต้นสวยๆเลยนะครับ